รีวิวโรนัลโด R9 OVR 109 ตำนานกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกใบนี้ที่เคยมีมา ด้วยบารมีนายเนมือทองที่เปิดแพ็คไหนก็ได้แต่ตัวแพงๆ ขอให้คนที่กดติดตามใหม่และกดแชร์คลิปนี้ดวงดี เปิดแพ็คไหนก็ได้ตัวแพงๆกันทุกคนทุกคนเทิน เด่นเรื่องเท้าดีเรื่องเร็วเสียเรื่องแพง และนี่คือชายที่ครบเครื่องและเก่งที่สุดในตำแหน่ง ST หรือกองหน้า หากจะถามว่าแพงขนาดนี้ หาเอากองหน้าคุณสมบัติคล้ายๆกันมาเล่นดีกว่าไหม พี่บอกเลยครับว่าไม่แนะนำอย่างยิ่ง เพราะเดี๋ยวสาวไม่กรี๊ดและสำหรับ R9 นั้นทุกคนเขารู้กันอยู่แล้วครับว่า ทุกร่างที่ EA ออกมานั้น มันครบเครื่องทุกองค์ประกอบอยู่แล้ว ยิ่งถ้าใครได้เอาไปลองเล่นแล้ว พี่บอกเลยครับว่าจะติดใจอย่างแน่นอน ทั้งความเร็วเริ่มต้น 126 บวกกับค่าพลังการยิง 126 ที่มาให้อย่างเวอร์ มันส่งผลให้โรนัลโด R9 ร่างนี้โคตรเร็วโคตรโหดโคตรอันตราย งานนี้ถ้าได้สับทีกองหลังตัวไหนจะไปไหวกับพี่เหยินแกละครับเนี่ย และสำหรับใครที่มีงบหรืออยากจะแลกพี่แนะนำเลยครับโคตรจะดี โดยรวมแล้วโรนัลโด R9 ร่างกิจกรรม TOTS ตัวนี้ พี่มองว่าแพงแต่แลกมาด้วยความเถื่อน ส่วนตัวแล้วพี่ให้10เต็ม10สับพุ่งตอกหายครบเครื่องที่สุดในตำแหน่ง ST จบรีวิว